ขึ้นมาหอดเทียงเนาะพอดีหลานสาวมาหอด สุขสบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะที่เขาเบิ่งข่าวส้มทั้งสองป้าเม้า สบายดียาม ตอนนี้สิบโมงกว่าเนาะเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วล่ะเตรียมเตรียมเห็ดกินเห็ดกับข้าวกับปลา ป้าเม้าหากระดังไฟเนาะ ดังแล้วพี่น้องป้าเม้าดังแล้วดังแล้วตอนนี้ เขาแพงซื้อหมูมาจากโลบ่ฮู้ ร้านสาวซอยเวียก สัมพ่อดอกอัน เคยเถาเป็นจังนานเมื่อเพิ่นถากหญ้าออก ถากหญ้าพี่หมอบออก
ว่าเขาปลูก
ปลูกยังดุมันมัน ต้นมันได้นะ
คือน้ำเต็มเลย
นานเต็ม อ้าวคือนานเต็มเทวสัน เอาแล้วบาทนี่ คือนานเต็มเทวสัน สูบซ่าซ่าลูกเป็นบาท สูบ น่วมจนสุดพุ่นมันจังแห้ง นั่นแล้วคนบ่เคยนะ <laughs> สูบป้าแห่งสูบหดสวนพุตะกี้ฮะ แห่งสิเว่ายังลูก แห่งสิเว่ายังเจ้านี่ น้ำมันบ่ยังแห้งเด้มันก็แห้งสำนั่นแหละลูก เป็นโจกโจกยังสิว่าบ่แห้ง เออ
คือว่าทั้งนิดหน่อย
ฮะ
ทั้งนิดหน่อย
เอ้ยนั่นแหละคนบ่ได้ออกกำลังกายนะ พอมาออกแน่ว่าเอ๊ะ คือมันน่าเต็มแท้ผัว โอ้ย เด้เต็มเลย น้องบูมฮักก็ออกมา เคยเฒ่าเพิ่นถากหญ้าตี้ลูกเพิ่นออกมาเลยจนสิย่างบ่ได้ นี่แต่หญ้าพี่หมอเต็มอยู่ หญ้าพี่หมอเต็มทีบอยู่ <coughs> บาดนี้ก็สิแหล่เอาเนื้อหมูมาแหล่เนาะแหล่เตรียมมักย่าง ย่างสิเฮ็ดเมนู สู่ทีมงานเฮากินฮะ
คือบ่ติด
บ่ติดบ่ลูก โอ้บ่ติดเดี๋ยวขีบทางน้ำมาให้มันติดซะก่อน ติดที่ละเตากระยามันสำคัญเนาะ เด้ติดอยู่ลูกติดอยู่ กำลังดังว่าสั่น ทำไมดังแบบนี้ ปิ้งหมู เสร็จไปแล้วสามสี่ปิ้งแล้วพี่น้อง นางบุญปอกคุง เริ่มซอยหมูแล้วนะ ทำกับข้าวกับหลานสาว เอิ้นหลานสาวมาซอย อันนี้กำลังหั่นหมู ปิ้งกะ ใจห่อนเนี่ยได้พี่น้องเลย ใจห่อนรูดๆเนี่ยได้พอมันอยู่ในกองไฟนะ เฮ้สีสีหมู เคียงกับพี่น้องเลยรุ่นจัมโบ้หาม หามขึ้นมาล่างกับน้องบูม โพดโพอย่างวะ วิถีชีวิตบ้านๆประมาณนี้ล่ะ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ขึ้นมาแล้วหามมันน่ะ โอ้คือขึ้นไวแท้ อืมทั้งน่ะขึ้นมาล่ะ ทั้งนี้ยังเห็ดอยู่ ป้าเมาจะสิเว้าอยู่บอกเออต่างให้หมูเย็นไปนำจังหั่นง่าย อาจารย์มันสิลวกมือข่อย ปอกมาหน่วยเดียวก็พอ หลานสาว เลยต้องปอกแล้วก่อนจังละเธอเดียวลูกไปปอกข้าหน้ามันก็มื่นแล้ว ปอกแบบแห้งๆจังล่างสันตัวลูก
อ้าวขึ้นมาบ่เขาขึ้นมา
อืมขึ้นก็บ่เป็นหยังดอกพอดีแหละเฮาเห็ดแล้ว ผักผ่อนน้ำขึ้นมากินโลดมันก็
เอาอันนี้ขูดเลยบ่
แล้วแต่ถนัด
นี่จะสีสับ
แล้วแต่ถนัดลูกคันขูดงามก็ขูดโลดอย่าถอกลงข้าที่ลูกศิษย์เขาโพ มันหกได้กันจ้ะ
ใช่เลยโอนะ
ผู้แลโตเอาไปปลาอยู่โพ
เฮาเอาไปสบ
ศิษย์เขาเงาไผ่โพบ่เฮากับป้านี่แหละสองคนนี่แหละสิไผ่ เฮ็ดอยู่สองคน คันโตบ่ไปกับป้าเอาไป แล้วฮุบทิมเขาเงาไผ่ผู้เด้อกล้องขีดเหงื่อป่ะ สิมาหั่นอีกค่ะก่อนเนาะ โอ้เริ่มหลังกันขึ้นมาล่ะ พักผ่อนหย่อนกายอยู่โฮมอยู่เงาอยู่เทิงเถียงก็เย็นเย็นนั่ง ล้มทางขันอยากเอ็นกายขึ้นเทิงแล้วเด้อ อยู่เทิงก็เย็นดีอุ้ยมีแต่บ่อนเย็นเย็นมื้อนี้ลมหั่นน่ะ โอ้ ต้นข้าวโอนเอ็นโอนเอ็น ไข่แต่ลมมื้อนี้ โชคดีเนี่ยที่มีลม ขึ้นมาแล้วจ้า สาวแพงว่าต้องเอาอันนี้อ่อยก่อน
สบายดีพี่น้อง
มักโม่ก่อนนะท่าน พอมีแห้งพอมีแห้งท้องนั่งพักผ่อน พูดไปแล้ว โอ้ยแม่กิ่งนี่เป็นห่วงไอ้กับอีกตัวเองบ่ทันกิน เขายืนให้กับเอาบ่ห้ำแหละ โอ้ย
โอ้ยเขาบ่สุกสับ
จะแม่นยายกิ่ง จุ่มเพิ่นนั่งตั้งสี่คนน้องบูมเดอันจานน่ะนะให้
เอ้าเฮ้ยบ่สุก
กับเอาบ่ห้ำ ย่านแต่ร้านบ่ได้กิน ทำความดีไม่สูญนะนี่จะเล่าให้ฟัง จะเล่าให้ฟังสั้นๆเป็นนิทานสั้นๆแม่กิ่งนะ ปีน่ะสามีเราป่วยเนาะ พอสุริกาน่ะป่วย ป่วยเลยที่นี่เลยไปเข้าหน่วยศีลธรรมหลายๆคนเฮือนพอพายนั่นแหละ ป่วยเลยท้ายให้ท้ายหน้าก็บ่ได้ พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าผู้ใดก็ไปซอยแม่กิ่งในเด้อว่าสันบ้านเมืองเขานั้น แล้วเบิดแหละ แม่กิ่งนะเฮ็ดหน้าบ่ทันแล้วผัวไถนาบ่ได้เงินก็บ่มีบัด บ่มีไผไปพ่อคุณมีแต่ไอ้กับ
ไปไปอยู่เอื้อยไปคนละมื้อ
หึ ไปคนละมื้อบ่ อืม
มื้อบางครั้งไปน่ะบ่มีคน
มื้อบ่าวกลับไปน่ะบ่มีคนพ่อคน
เพราะว่า
มื้อทำอิฐอะฮะ
มื้อทำอิฐนะมีอยู่สามสี่คนแล้วมื้อที่สองมาแล้วไอ้กลับไป
บ่ ไอ้กลับไปไปขาดให้
เข้ากับห้ากะหูน้ำเหล้าของใดนี่
ไปขาดให้ไถนาซอย ซอยแม่กิ่งเฮ้ยของผัวป่วย จนสิตาย พอกิ่งนั่นพอกิ่งนั่นจนสิตายปีน่ะเฮ้ย ไปเข่าถ้ำแลหมู่บ้านเมืองน่ะแล้วบ่แลดำหน้าน่ะเพิ่นน่ะยังบ่แล้วบ่เฮ็ดบ่ได้ เลยพอใหญ่พายก็เลยว่า อันไปซอยแม่กิ่งเนี่ยเด้ออัน อันพี่น้องเอ้ยว่าซั่นและ
นี่เลยเอาผักต้มไปล้างแล้วลูก
มือเท่ากลับไปน่ะ บ่มีคนไปซอยว่าซั่นเอ้ยเอ้ยฮอดบ่มีคนมีแต่เฮาว่าซั่น เฮาแล้วไปขาดไปไทยแล้วก็ดำกับแม่กิ่งสองคนว่าซั่น อืมแนวนั้นบ่
กินกับทอดไข่เหรอ
ก็ไปตาลุตนนั่นแหละจังว่าแม่กิ่งเพิ่น
ชีวิตได้แม่จริง
เพิ่นสู้ชีวิตป่วยบักเฮง
มือเราก็คุดแต่เราก็บ่ท้อ
นั่น ว่าย ก็แต่สิเป็นแล้วเนาะคนถูกคนจนเฮ้ย
ดำหน้าปีนี้ก็ป่วยมดลูกอันพกเหนียวอักเสบ
แม่น
เพิ่นว่าจังบ่ได้มาซอยซุมเฮา
แม่นแหละ พุ่นทั้งพุ่นกินมักโม กินหมักโมมีแห้งจ่อยๆแล้วนะมีแห้งยาวๆแล้วขึ้นมาเมื่อยๆเลย
ไปถามเขาเจ้าตี้มีแห้งอยู่บ่
มีแห้งอยู่บ่เนาะ
ไปถามอยู่
มีแห้งอยู่บ่เนาะคือลือข่อยว่าเอาเองนี่เหรอ
จังหวะ
มีแห้งอยู่บ่ได้กินหมักโมนั่น มีแห้งอยู่บ่ เอ้า <laughs> ฮะ
มันฉก
สบายดี
มันบ่หวานบ่
มีแห้งอยู่
โอ
หวานหวาน้ก็หวานกันน้อย
เมาแต่ไม่ใหญ่ด้วงนี่แหละ
ความหวานหน่อย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> พวกนี้มีแห้งอยู่พวกนี้มันว่า
เออ
หวานน้อยหนึ่งค่ะ
แม่กิ้งเพราะว่าส้ม
รสที่สมๆน้ำหวานหวาน
รสชีชม
รถรถพอดีพอดีบ่หวานบ่ไอ
โอ้ รสพอดี หมักโม่นะใส่สีส้มเว้ยจะเป็นแม่กิ้ง
รถบ่บ่หวานบ่บ่หวานบ่ไอนะ
แบบมันหวานบ่แห้ง
เออหวานมาแห้งหวานที่สม
หวานชีชมๆหน่อยหนึง
พอดีกิน พอดีบ่ติดไอติดหยัง
ถ้าเจอมันบูดกับบ่แม่นดอก มันมันแนวนี้
กินนะแม่นะ โอ้น้องสั่งหน่อยเป็นได้หิวข้าวแห้งละบ่
หิวของแห้งหมดเลย
หิวแห้งบ่น้องสร้างตอบได้แม่
หิวแห้ง
หิวแห้งละบ่
อันนี้สิอิ่มไม่ได้กินมันงูละอิ่ม
โอ้ยหิวแห้งว่าสันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันมีเวลานอนก็มันขึ้นมากินกับบ่บ่บ่แซ่บดอกบ่แซ่บ
เมื่อยแมนยังน้อยนั่งสิแล้วล่ะ ยังน้อยหนึ่งสิตามมาหุงแล้ว <laughs> อิ่มมะกล้วยก็มักโม่ เอาอีกแล้ว
ล่างก่อนเด้อผักบก
หิวแห้งเพราะว่าอิ่มมักโม่ก็มะกล้วย
นี่ร้อยไปล่างอ่ะ
ไผได้พักมาคือเลอะแท้
อันไม่ใช่พูดนี่แหละ
อ่าเอาอยู่ใส่เอื้อย
แต่ว่ามันบ่มีผู้ตัดมันแหละมันมันยอดน้อย
นึกว่านึกว่าพักมาดำ
เอาอยู่ใส่
ๆในสวนเอื่อย
ป้าคือมาสุดยอดแท้
อ้าปากแห้งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยปลาดำน่ะ
ปากเป็นหยัง
ไปเจอพี่ไก่ปากกระจีก
มีแต่แนวมัน
จีกปลาหนังบักตื้อโอ้ย
มีแต่แนวมันเพราะ
อ้าแห้งบ่ได้เจ็บ
โอ้ยสาเลือด
เอาข่าวบ่ซอย <laughs> คันอยากได้เลยไปเอาโลดผักบุ้งเอื่อยนำบ่อึด
พักผ่อน โอ้
ไว้บ่แรกสิแวเอาก่อน
เป็นป่าอยู่
ตอนนี้พักผ่อนหย่อนกาย
อยู่ทางข้างหลัง
แหน่ค่อย
ตั้งว่าให้ปิ้งอันหมูเย็นแหน่จักหน่อยก็สิไปหั่นอีกยังเหลือน้อยหนึ่งเนาะยังเหลือบ่หลาย ใส่บ่ดูเจ้าคือบ่กิน
พักกัดต้องครับผม
บ่
แล้ว
กินแล้ว โอ้ได้ที่นอนเหมาะสมข้างเนาะ
แม่นอยู่
แม่จอยกำลังตำหมักหุง
สบายดีพี่น้องตอนนี้ขึ้นพักเที่ยง
แมน
เพิ่นกำลังตำบักหุ่ง
ซอยซอยกัน แม่จอยนี่ขึ้นมาแล้วก็แลนซอยเลยเด้ โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ขออภัยพี่น้องตำติบขาว ตากล้องก็ได้ซื่อๆซ่าๆ
สบายดีตำหูเหิมพี่น้อง
ตำหุงเหิม
เออ
แต่แสบนะเฮ้ย
ถ้าตำอย่างไรยำยำเละ
<laughs> คือตำจับๆเนี่ยนั่นน่ะนะ
ยำเละเลย
ยำมันเละโอ้
ตำสองเถื่อนะ สองเถื่อ
ฝีมือตำบักหุ่งนี่บ่น้อยหนาไปเด้อ ตำยำได้แซ่บยำนั่นได้
ข้าแต่เล่นพี่น้อง
อาชิม เป็นได้เฮ้ย อาหยกโปะอีกได้ ตำเองแซ่บเองแล้วเนาะ
นี่
น้องบุ้มแม่จอยตักใส่เจ้าแล้วเอาไปตั้งไว้ได้อลูก ถามแม่นะเอาหมองใด ถามแม่แพงนะลูก แพงเอ้ย แพงมาจัดไปเอาจุ่มได้นั่ง มาจัดผ้าขาว
สิเด้อ
อยู่เทิงเถียงกะคักมักมองได้กะถามผู้สิกินเด้อ อ๋อ
กินอยู่โลดว่ะซะ
เอา
กินอยู่โลดก็กินอยู่อัน หมอนสะอาดต่างหาก
เทียงมีกับบุกินได้อพี่น้องเลยเอาพักกับตำมะหุงไปลงก่อนกับติ๊บข้าวนะ
มัน มันห่อน
เด้ปลาเมาหั่นหมูกระทะแต่ปรุงพี่น้องยังหั่นน้อยเดียว นี่เด้ยังหั่นน้อยเดียวพอปลาเมาอยากให้มันเย็นก็เลยถือโอกาส
ยังสีมายังสีตักแกงหน่อไม้ไปนำมันจะเบิด
นั่นตักไปโลด เดี๋ยวลาบหมูตักน้ำลังหมูก็ได้ โอ้ยขอบใจทางสาวจ่อยเด้อจะแม่นเจ้าสู่ชีวิต เจ้าสู่ซอยนี่นะ
ไม่สู้ก็ไม่ได้กิน
เฮ้ย
นางมีน้ำใจ นางมีฝีมือ
อัตโนนาหิอัตโนนาโถที่พึ่งเป็นของตนเอง
เออ เออผัดบอกว่า
ฮะ
เออผัดบอกว่าจองตัวเขาจ่อยไว้จนหน้าแล้ว
ถูกต้องแล้ว
บ่ให้ไปใส่
แม่นเพิ่นว่าได้เพิ่นบ่นขันจ้างแต่เฮาคนเดียวเฮาก็บ่ไปได้ว่าซาน
ไปคือเก่า
แนวหน้าบ่
ไปคือเก่า
จะไปหรือไง
บ่หยอกนั้นบ่
เออว่าหยอกบ่โอ้ยว่าหยอก
บ่หยอกในดวง
แนวหน้าบ่
บ่หยอกในดวง
เออว่าหยอก
อีร้อยไปล่างมาแล้วเสริม
ว่าหยอกแม่กิ่งเพิ่นว่า
แม่น
คันจ้างข่อยคนเดียวข่อยก็บ่ไปได้เพิ่นว่า
บ่หยอกในดวงพี่น้อง
เออแนวหน้าบ่เฮ้ยป้าดำเพิ่นว่าหยอกแม่กิ่ง
มาได้ไหน
คันจ้างข่อยคนเดียวข่อยก็บ่ไปเพิ่นว่า
ว้ายบวยเว้ย
บ่หยอกไม่เคียงว่า
ดีแล้วว่าจังจังไร
โอ้ย
ไปสู่สั้นใช่ไหม
หมดเลย
ไปอยู่สั้นว่าสั้น
ไปสิไปจ่าผู้เดียวเนาะเขาจ่าหลายคน
แมน
เรียกกันไปนะอือ
คนพิเศษเฮ้ยไผกระจองโต
เขามาหน่อยก็เอาแต่โต๊ะผู้เดียวแล้วเขามาหน่อย
นาง นางขยัน นางมีน้ำใจนี่คือข้อดีนะ แต่ว่า อันที่นางงอกก็แล้วแต่นางเดียวนางก็เศร้า นิสัยของนาง
อันนี้ไปเนี่ยแกงละนี่
ก็เรื่องส่วนโตเนาะ
ดูเนี่ยไปเนี่ย แกงเมื่อไหร่นี่
แล้วให้ร้านหยกหน่อยนะ
อืม
ช่วยๆกันคนละไม้ละมือ
แซ่บ
นี่ยาวๆพี่น้อง
ๆมีพักมาได้พักนี่เด้อ
ป้าเมาจะขอจบไว้สำนี้ก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเบิ่งให้จบในเด้อพี่น้องเด้อเป็นบรรยากาศที่น่าเบิ่งน่าชม ขอบคุณหลายๆพอกันคลิปหน้าบ๊ายบายโชคดีเบิดสุขุสุขคน